ชอบนักใช่ไหมไก่ชนเนี่ย นึ่งซะเลย นึ่งไก่นึ่งไก่ทรงเครื่องสมุนไพร นึ่งไก่ทรงเครื่องสมุนไพร นึ่งไก่ชนสมุนไพร กับนึ่งผัก ฟักทองฟักแฟงกันจ้า
พริกตำแจ่ว เดี๋ยวพริกสดตำแจ่วจ้ะ
ตำทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็ชิมตามชอบได้จ้า
แล้วสุกแล้วค่ะ ไก่หนึ่ง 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 ว่าที่หนึ่งเป็นตัว ก็เลยได้สับหนึ่งเป็นชิ้นเอา
สุกหรือยัง สุกหรือยัง
สับไหม
ไม่ต้องแล้ว สุกแล้วมาเด้อพี่น้องกินนำกันจ้า
เราก็สุกแล้ว นึ่งผัก นึ่งผัก ไม่ใช่นึ่ง ต้มผัก ฟักทองกับฟักแฟงสองพี่น้อง สุกแล้ว
มาจ้า มาจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า